ไปเน็กทำความเร็วไปเข้าไปเน็กเน็กเน็กเข้าไปทำความเร็ว เข้าไปเข้ามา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 เข้าไปเลยเน็กเน็กวนไป เน็กวนขวาไปเลยวนขวาไปเลย วนขวาไปเลย วนขวามาวนขวามาโอเคสถานการณ์เปิดครับคนลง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  ลงลงลง
วิ่ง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 
ครับเป็นสถานบริการที่ไม่มีใบอนุญาต นะครับ มีการปล่อยนะครับให้บุคคลเข้ามาตอนนี้เราพบว่ามีการโยนนะครับสิ่งของผิดกฎหมายออกจากตัวนะครับ เก็บหลักฐานได้แล้วเรียบร้อยเพราะฉะนั้น เจ้าหน้าที่จะดำเนินการ ตรวจทดสอบหาสารเสพติดในร่างกายของนักเที่ยว ทุกท่าน เพื่อที่จะออกจากสถานที่แห่งนี้ครับ นะครับก็จะให้ท่านออกแล้วก็ทยอย
หานะนะครับทั้งนี้นะครับท่านมีสิทธิ์ที่จะไม่ให้การหรือให้การก็ได้นะครับถ้อยคำของท่านนะครับอาจใช้เป็นพยานหลักฐานในการพิจารณาคดีนะครับ
ให้ท่านสังเกตด้วย หน้าที่ ที่ตรง นะครับในส่วนของพนักงานนะครับหลังจากที่ตรวจนักเที่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพนักงาน ทั้งหมดนะครับเด็กเสิร์ฟ
ไอยาพวกนี้อยู่ในนี้ เก็บตรงป้ายห้ามใช้ยาเสพติดเลย
ก็จะรู้กันเด็กเขาก็จะทิ้งพนักงานก็จะวน
สามารถเตรียมเอก
ตรงไหนครับ ตรงนี้ตรงนี้ถ่ายรูปไว้ ตรงนี้ครับตรงนี้ คือตรงนี้ตรงนี้เก็บ
ครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่นะครับดำเนินเลยครับ
นี่ด้วย มาเก็บให้หน่อย
ไหนครับ
พอดี
กับแอปพลิเคชันไอดี